สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมส่องน้องคำเด้อบรรยากาศครึมๆพี่น้องเอ้ย พาเมิดพามัวพี่น้องบรรยากาศกันนะ <laughs> คือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย แม่จืดเป็นเห็ดยังกินเนาะแม่จืดนี่เนาะ แกงวายบ่ป้าวายก็มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยวายโคกเด้อพี่น้องอันนี้นะ
กำลังสิแกงวายพี่น้องเอ้ย
วายโคกบ่แม่นวายอั่น วายธรรมศาสตร์เนาะอันนี้นะ พี่น้องเอ้ย กำลังสิแกงวายพี่น้องแม่จืดแกงเอง อืมอืม ปลาแดกกับเพิ่นก็ใส่ปลาแดกไปนำ ต้มแล้วมันขาดเนาะในหม้อ ขาดหม้อ เป็นการ แกงวายสู่พี่น้องกินละเหมือนนี่เนาะ มากินแกงวายนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงวายไม่ใหญ่จืดยามเช้าๆ <laughs> พอได้กินถึงเลยแกงวายตั้งแต่น้องค่ำมาคุดพอแหละ ก็หึงเติบเลยเด้ อืมแม่อเนยก็มาแล้วแต่เอาใหม่
สวัสดีพี่น้อง น้องมาได้แล้ว
ยังบ่ได้แล้วพุ่นนะ <laughs>
ว่ากัดปากดังแล้วเด้อ ว่าใจโตขมานี่
แหมตื้อพี่น้องเอ้ยก็จะตกกระมาป้าเพิ่นเอาไม้มาบ่
เซลหลาย
เต็มโหลด หัวใจตกขมา แม่จืน
ว่าใจตกแต่บ้านนี่คนได้
โอ้ เพิ่นตกใจตั้งแต่เมื่อวานนี่
อืม
ร้านเพิ่นบ่เห็นอะไรพี่น้องเอ้ย ร้านว่าสิสอนกุ้งมาให้แม่ใหญ่กินสิได้กินอยู่บ่เด้เนาะ
เขาสิสอนกุ้งบ่มัน
แม่น
อืม
กุ้งพายน้องอันแก้มบุ๋มนั่นแหละ น้ำพายกับบักใหญ่เนาะบ่บกจักเทื่อ จะว่าเฮ็ดหน้าแซงได้นะพี่น้องเอ้ย
นี่ก็
เฮ็ดหน้าสองฤดูได้นะ
นี่ก็ชัว ลูกมาก่อนก็บ่เห็น
<laughs> เออ มันขี่รถจักรพละคันน่ะบ่ได้เบิ่งลูกซะ
แค่ที่ลูกโลกลูกนะหัว
อืม
ก็บ่าไปยืนอยู่ในห้างเขาก็บ่จอดให้
เขาบ่เชื่อยันบ่มีเงินให้เขา เขาก็บ่ได้จอดให้
กลับถึงมาบ้านหาแม่พอบ่มีบ้าน
อ่า
เจ้าหาข่อยข่อยหาเจ้าเพราะว่าลูกมาก่อน ให้ตกใจเสียดายสิฮอดบ้านแล้วไปว่ายังบ่เห็นลูก
อ่า
โอ้ย
มาสั่งว่าเนาะ
เดียวนี่
อ่ะแม่เจินเริ่มย่างซะนะ
เป็นบ้าแต่เมื่อวาน
อ่า <laughs> เป็นบ้าแต่เมื่อวานเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย อืมอย่าคือแบบอันคือพ้นแบบนี้ละพ้นตกเล่นละแม่งแข้งนะแม่
อืม
แม่งแข้งกันเกิดแทใบบักข้อนะพี่น้องเอ้ย แมงแข้งแมง้จักกะจั่นและ
โอ ยบอกว่า ข้าวเดียวก็หอด ข้าวเดียวกับปีจะได้ดำไห้ดำหน้าอีกแล้วนี่
พักผ่อนยังบ่เต็มที่ซ้ำ
อืม
เกินหน้าอีกเลย
เห็นยังก็ยังบ่ได้แล้ว
แม่น
ลูกกะดำหน้าโตอีก
ชีวิตมนุษย์พี่น้องเอ้ยเนาะก็ประมาณนี้แหละ
นี่แหละแม่ใหญ่จื้นจังเบื่อนะ
เฮ็ดแล้วก็กินกินแล้วก็เฮ็ดจั่งซั้นแหละ ก็คือกันกับเรากินข้าวกินน้ำแต่ละมื้อนี่แหละ
อืม
เฮ็ดนาก็เฮ็ดนาแล้วแล้วก็เฮ็ดนาต่ออีก
ไว้เนาะ
แม่นแต่ขนาดนั้น
คนเฮานี่นะมือถอยหลัง
คนเรานี่โอ้ยลำบากเลย ก็สิมาลำบากนะยังสิเฮ็ดกินข้าวให้ให้ตัวเองกินอยู่ก็บ่ได้เว้นหยุดบ่ได้หย่อน
บ่อยากลำบากบ่
<laughs> เออ
รักษาศีลบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่อิจฉาบังเบียด
อ่า
บ่เอาของเพิ่นเฮ็ดห้องโต
อ่า
สมาธิ
อ่า
ตายไปมีพานเลยบ่ได้กลับมาเกิดอีก
บ่
เออ
อ๋อเออ
อืม บ่ได้มาเกิดเป็นคนอีก
แม่นเกิดเป็นคนลำบากบ่พี่น้อง
โอ้ย ท่านบอกเกิดเป็นคนลำบากนะ
ลำบากแล้วเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะนั่นก็ได้เลี้ยงลูกอีกแหละ <laughs> น้องคำว่าแต่ตัวเองพี่น้องเอ้ย
เราบ่เลี้ยงลูกกับ ก็บ่เอาลูกเอาผัวตอนนั้นที่
<laughs> คือสนี่ก็ดีแล้ววะเนาะพี่น้องเนาะ
ก็แป้งหน้ามาให้แม่แน่ ดีแล้วสนี
มีป่า
อย่าไปยังมันโส มีครอบมีครัวนี่มีผู้เดียวเนี่ยถูกผู้เดียวพอแล้วจะมีผัวอีกก็ถูกสองมีลูกอีกถูกสาม เด้อ หลายอย่างถูกเด้อ มีบ่มีผัวอยากกินก็กินบ่อยากกินก็นอนอยู่
แล้ว
สบาย บ่อยากอยู่ในนี่ก็ลงอยู่วัดสบายบ่ได้เห็นนะ
ป้า <laughs> มึงเด้อพี่น้องมา ห้องแม่ใหญ่จืดนะมึงเด้อแม่มักเล่นจ้ะนะ เพิ่นปลูกเองได้นี่นะมึงเนี่ยผม น้องเอ้ย
อืมนี่แหละสิตามกินกับข้าวอยู่นี่
เรียบไม่มับไม่มับ เหลือมาได้มักเล่น
แม่ยายชื่อนั้นแล้วบักเล่นนั่นแล้วเล่งแล้วง่าย
แม่
ตามกินกับข้าวกูมือกูมือ บ่ได้กิน
สมมติจะปลูกไว้ตำมาเลยเนาะ
แนวยังว่าปลูกไว้ตำ
มันสุกเนี่ยมันเป็นสีอย่างวันนี่
สีแดง
โอ้แต่มันบ่สุกนี่พอตำนะ
เออถ้ามันสุกนะหมักเล่นอันนี้นะ
อ่ะ
หมักเล่นเนี่ยถ้ามันสุกแล้วมันสิเป็นสีเหลือง
นี่นะ
อืม
โอ้
อืม
เนื้อแน่นๆเลยนี่ อันนี้เป็นเนื้อบ่แน่นแต่ว่ามันเป็นน้ำเขามาหุงแบบใส่ตำเนาะแม่อันนี้นะ
มันก็น้ำ อืม
เออมาหุงใส่ตำมังดูพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษน้ำลายๆว่าก็บ่ถึก มักเล่นใส่ตำ
เอา ตามหน้าตามหลัง
อืม
อยากกินข้าวหากจักจะกินกับหยัง
เว้าบ่คิดไปสิเนาะ เว้าไปเรื่อยๆไปสิ อยากสิกินกับหยังแล้ว มันร้อน กินกับหยังก็พอปานนั้น
เบิ่งสิเอาไว้ใส่กันเด้อ
อากาศร้อน บ่ได้ผ่าป่ะแม่ไว้จัน
ผ่าเลยเด้นี่นะผ่าเลยนี่
โอ้
อืม
เพิ่นเอาไว้ใส่พี่น้องเอ้ย
อืม
ตื่นแล้ว นอนยังอัน อากระปุงมานอนก็ตื่นเลย ได้ประมาณสิบนาทีนี่แหละ
ตื่นนี่เลย
อืมตื่นอีกแล้ว
โอ้
ร้านน้อยนี่ก็ได้ ว้ายว้ายผลเป็นวัดเลย
การน่ะเมื่อพูดแล้วไปสิเอาซอยเอ้ยลูกพัวกับไปหาหลับจ้างทำงาน
กันนะบอมี่อะไรจะมามาหึงนี่นะ ก่อนสินัดนะพี่น้องเอ้ยนะบางคนเพิ่นว่า ก่อนสิมานี่นะเพราะว่าเพิ่นว่าน่ะมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าน้องคำคือบ่เมื่ออยู่น้ำพอไอคิวโอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อพุ่นก็บ่มีไผเอาซอยเนาะพี่น้องเอาก็แม่นอยู่เอาแบบชั่วคราวอะนะงาพี่แบบคือได้นอนเฮาก็ได้มีเวลาถ่ายคลิปแบบสินะ อยู่พุ่นพอน้องคำบ่ได้ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเพราะว่า
เฮ้ยบ่ได้ถ่าเอาข่าวบ่
บ่มีคนเอาซอยพี่น้องเอ้ยบางทีพอไอคิวขึ้นไปมุงลังกะซีแบบแค่เสิร์ชลงมาก็โอ้ย ยากเพิ่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงหั้นนะ บางทีเฮาก็อันนั้นก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ให้เพิ่นเอาให้ ก็คือเพิ่นไปรับจ้างทำงานแบบสิแหละเฮาก็เลยแบบ เอาผู้เดียวแบบสินะ เอาผู้เดียวก็บ่ว่าสิ ว่าสิบ่เมื่อยก็เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย เอาผู้เดียวกันนะ ลูกดำคนก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยบางคนมี เอฟ ซี เพิ่นเขาถามเข้ามาว่าโอ้ยลูกผู้เดียวก็ยังให้ผัวเอาซอย บางทีมันก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มา บางทีเฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก
ป้าโทลูกนำคนบ่ให้ผัวเอาซอยยังก็มีซอยเรือกันแต่ว่าใส่ถึงเมียเอาก็จะก็บ่เป็นผัวเป็นเมียกันเลยเมียจืดบ่ได้ได้
แม่น มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาแต่หึงแล้วแหละนี่ก็น้องคำหาก็สิมาเว้า
บ่ได้ ต้องช่วยกันแล้วอีหยังก็ได้
ถ้าลูก ลูกคนเดียวก็ยังให้ผัวเอาซอยเพิ่นน่ะ บ่เอาซอยกับ เมียแบบสิคิดว่าเมียว่างตลอดก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยสิคิดว่าเฮาลูกแล้วสนุกสบายมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็มีภาระหน้าที่เฮ็ดอันนั้นอันนี้เวลาลูกนอนเฮาก็เฮ็ดเวียกหั้นนะ บ่แม่นสิว่าเมียลูกนอนก็สินั่งเผาแต่ลูกนะบ่แม่นพี่น้องเอ้ย เฮามีภาระของเฮาหลายอย่างเนาะ เวียกงานกันนะ เวลาที่เอาลูกก็สิเอาแต่ลูกอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดอีสังอะมันบ่แม่นพี่น้อง ก็มีแต่เพิ่นถามเข้ามาถึงเลยเนาะบ่คมติ
ว่ายังคือมาบอกคมบอก อืม
คิดว่ามันคมนะ ไว้หัวหน่อยคิดว่าคมบ่แม่นติยาย
มารูปแล้วคะแนวนี้
เอาอีกแล้ว <laughs> แม่เฮาบ่ได้ไปขุดบ่อนเฮาปากไปกับเจ้านะแม่
มันตันอยู่นะสาย เบิ่งที่ยากขี้เหนียขี้ยุกตกลงน้ำมัน ฮะ
อือฮึ ได้เลยยาย
ยัง แกงไว้ไม่อยากจืดพี่น้องเอ้ย
อื ม
ใส่กระดูกไก่น้อยหนึ่ง
เป็นตาแซ่บเท่าอีรวยอืม
อืม
เด้อพี่น้องมากินนำกันไว้หน่อยพี่น้องเอ้ย ไว้หน่อยมันยังจืดนะ
ตีนไก่
อืม ใส่ตีนไก่
ไก่กับไก่พ่อใหญ่จอยเห็นไหม
อืมไก่อยู่ในหน้านะแม่
อืม
โอ
มันเรือกิ้นผ่อนคืน
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กันนะ อืม
แล้วล่ะ
เครื่องมีหยังแน่แม่จะใส่นะเพราะพี่น้องเพิ่นสิพอได้แกงใส่แบบสไตล์แบบของแม่ยายจืด
ใส่ยานางอะไร ใส่ยานางอะไร
ยานางผักอีตู่ผักติ้ว ตำข้าวเบื่อใส่ยานางกันเด้เนาะ
อืม อืม
เกลือเป็นนัวปลาแดก
มันก็เห็ดเป็นคือกันอันนี้ของแม่หมีไปก็เป็นคือ
ของจิบซิบบ่พี่น้อง ของจิบจิบเนาะ
อืม แล้วเลยดิ
น้องซีมือมีจืดพี่น้องเอ้ยแล้วแล้ว
ถ้าอยากก็มากินเด้อ
เพิ่นสิตำมักเล่นพี่น้องเอ้ย
อยากเพียงมาหนึ่ง
อืม เพิ่นบ่เคยใส่เพชรแต่เพิ่นยังเจ็บ เจ็บกระเพาะอ่อนท้อง
ไปหาก่อน
เด็กๆเข้ามากินอยู่แล้วคันเป็นนั่น เขตเพิ่นมักเล่นเพิ่นใหญ่นี่เพิ่นตำแต่มักเล่นแม่จืดนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมัก ของโปรดของมักของแม่จืด พานใส่บัดนี้ยาย
อามี
สิพานมักเล่นบัดนี้ แม่เจ้าจักปีแล้วแม่
หาสิบหกหาสิบเจ็ดเลย
โอ้ หากะครึ่งคนหนึ่งเนาะแต่หึงเลย
โอ้ยขอแล้วไก่จะตายแล้ว
ขอดแล้วบ่
ไก่จะตายแล้วหมูเกิดป้องกันตายหมดแล้ว
เฮ้หากะครึ่งในหาสิบนี่เอาอีกหาสิบจะให้มันฮอดร้อย
นี่แต่ไม่ยาจืด โอ้ยคนเฮานี่อย่างสูงมีแต่เจ็ดสิบเท่านั้นเด้อเดียวนี้นะ
บ่
อืมบ่ได้เกิดบ่ให้ร้อยแล้วเพิ่นยับลงแล้วได้
โอ้เพิ่นนั่นให้ยับลงเลย
พระพุทธเจ้าเพิ่นยับลงแล้วเดี๋ยวนี้นะตอนขาถอย บ่แม่นตอนขาขึ้นขาถอย
อืม ต้นแค่ขึ้น
ต่อไปคนเฮาสิอายุลงมาฮอดสามสิบสี่สิบ
โอ
ฮอดเช้าฮ้อดหยังก็ตายฮอดสิบปีมีผัวได้ลูกได้ต่อไปนี่จะซ่องมังเด้อ
รุ่นจะใช้รุ่นไอคิวอยู่
อืม เพิ่นก็ยังว่าบักแข้งปีนบักเขือแหม่นนะ ต่อไปนี่คนเฮาอายุฮอด สิบปีนี่สิกินหญ้าไปคือควายคืองัวนี่เฮ็ดหน้าบ่ได้เด้มันมันโตต่ำโตเตี้ย
โอ้แน่น่ะบ่ยาย
แล้วก็ตายเกิดใหม่บาดนี้เริ่มขึ้นมาใหม่อีกบาดนี้
โอ้
อายุ ร้อยปีพันปียับยับลงยับลงยับลงอันนี้ต้นขาลง คนเฮาบ่ฮอดร้อย อย่างสูงสุดมีแต่หกสิบกับเจ็ดสิบเท่านั้น
อืม โอ้
นี่ไงจืดนี่โอ้เกียมตัวตายได้นี่ บ่ฮอดร้อยดอก
เกี่ยมตัวตาแล้วเวลาพี่น้อง
บ่ฮอดร้อย
แม่น
เกียมตัวตายแต่ทุกวันทุกวันนี่แหละนี่แหละความความตายมันจะ มันบ่ได้ไกลกับเฮาดอกมันเฮียงเฮาอยู่นี่แหละ
แม่น
เห็นบอกเพิ่นว่านั่งอยู่ก็ตายนอนก็ตายไฟมาก็ตาย มันบ่ฮู้จักว่าสิตายแบบใด
แม่นอะไรพี่น้องเอ้ยน้องคำก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องกันเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำกับแม่ยายจืดหน่อยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่ยายจืดเข้ามาหน่อยเด้อ
แม่ยายจืดเว้าหยังก็เว้าหลายเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นสบายดีพี่น้องเอ้ย
เว้า เว้าคำจริงได้พี่น้องบ่แม่นว่าเว้าหยังได้
แม่น ฮ้อนแห้งนะแม่เมื่อคืนนี่โอ้ยโปวดโพ เฮาย่างไปวัดเมื่อคืนนี่เขียดแล่นสนั่นเนี่ย
เว้าคำจริงคำมีเกิดมันก็ต้องมีตายอยู่สั่นแหละหลีกไปไสก็บ่ได้
แม่น แม่น แม่นแล้ว เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เนาะ
อืม
อืม กันแหละพี่น้องเอ้ย